สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดสามชั้นผัดเหนงกะหล่ำเด้อค่ะเด้อ มีสามชั้นหั่นไว้เรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นแหนงกะหล่ำค่ะพี่น้องจ๋าอันใดมันใหญ่แม่น้องวุ้นก็ผ่าครึ่งเด้อจ้าเด้อ แหนงกะหล่ำบ้านเฮาค่ะ แล้วก็พริกกระเทียมตำหยาบค่ะ เครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสรสดีน้ำตาลซอสหอยซอสฝาเขียวคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋าไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า สามชั้นผัดแหนงกะหล่ำจ้า มาค่ะ ตั้งกระทะน้ำมันร้อนใส่พริกกระเทียมค่ะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมจ้า พริกกระเทียมเริ่มหอม เอาหมูสามชั้นที่เฮาหั่นไว้ลงไปผัดจ้ะ ผัดหมูให้สุกก่อนเลยจ้า นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนหมูสามชั้นสุกดีจั่งสิใส่แหนงกะหล่ำเด้อจ้า พอหมูสุกแล้วก็ใส่แหนงกะหล่ำลงไปเลยจ้า ผัดแหนงกะหล่ำให้สุกจ้าจั่งสิปรุง ผัดไปเรื่อยๆจนแหนงกะหล่ำสุกเราถึงจะทำการปรุงนะจ๊ะ หมูหลายก็ผักพี่น้อง มาค่ะ สุกดีทุกอย่างแล้วปรุงกันเลยค่ะ ผงชูรสจ้า น้ำตาลทรายค่ะ รสดีค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำมันหอยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ แหนงกะหล่ำผัดหมูสามชั้นจ้ะ ลวกกินกับป่นก็แซ่บเด้อจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ชิมดูรสชาติเลยจ้า มาค่ะ เตรียมถาดมาแล้ว สามชั้นผัดแหนงกะหล่ำจ้า นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับสามชั้นผัดแหนงกะหล่ำเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ คันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนมาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ๊ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้เลยเด้อค่ะพี่น้องจ๋า กดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบพ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ